เห็นข่อยบ่
อืมอืม
สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องพังโมเมค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งของที่ฝากมาให้โมเมแล้วก็ครอบครัวของโมเมนะคะ แม่เขียวก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้แล้วก็สิ่งของต่างๆนะคะ ที่ส่งมามอบให้แม่โมเมแล้วก็ครอบครัวของโมเมค่ะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านค่ะขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ส่วนมาก ผู้ใหญ่ใจดีท่านจะถามว่าข้อของโมเม่นี่ไหมคะ เป็นข้อบวมนี่ส่วนมากสิ เป็นอาการของสร้างท้องนะจ้า งานกับผีนี่ <laughs> สิเป็นอาการของช้างท้องงานคุณหมอบอกว่าจะไม่มีอันตรายนะคะ ข้อเขาสิบ่เป็นอันตรายค่ะ เพราะว่า ช้างท้องเก๋ส่วนมากจะบวม <laughs> ข้อบ่บวมข้อกับบวมขาค่ะ บางตัวก็สิบวมตรงสะดือจันบางตัวก็จะบวมตรงสะดือนะคะเพราะเป็นช้างอาการของช้างท้องเก๋ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้บางตัวก็จะบวมต้นขาค่ะ แต่เมโมเม่สิบวมข้อค่ะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านค่ะ เดี๋ยวแม่เขียวจะพาโมเมเดินออกกำลังกายไปบ้านน้องดาวประมาณ 400 เมตรนี่เลยค่ะ ก็เดินไปกลับก็ประมาณเกือบโลค่ะไป ให้โมเมกินผลไม้ให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่เขียวก็จะพาเดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะคะ กว่าจะไปถึงบ้านก็ เกือบกิโลค่ะ ประมาณ 400 เมตร ไปกลับก็เกือบกิโลนะคะ เดินอย่างนี้ ไปเรื่อยๆค่ะ ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ กินให้หมดเลยลูกต่อได้ไป เพื่อนๆรออยู่ที่โรงเรียนแล้วนะแม่โมเม ได้ไปหาเด็กๆกันแล้ว โมเม่บ่กินต้นข้าวโพดตัวนี้ กินแต่แตงค่ะนี่ สงสัยจะไม่อร่อยนะคะ แต่บ่เอาบ่กินกินค่ะนี่กินลุ้นกัน กินอยู่ค่ะ แต่ว่ากินใจเย็นๆนะคะ อ้าวเสียงเคี้ยวแตงอย่างอร่อยเลยนะคะ ท้องเริ่มโตขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะคะ ปกติแม่โมนิสัยดีมากค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ท้องเก๋มากขึ้นก็จะมีอาการหงุดหงิดบ้างนะคะ ปกติก็ปล่อยให้ พ่อคูณบ้างให้แม่เขียวจูงหูบ้างแต่ ท้องแก่ขึ้นมากก็อารมณ์จะอาจจะฉุนเฉียวได้ง่ายค่ะ แสบบอแม่โม กินหมดแล้วลูกเอาสิหมดแล้วเร็วๆน้องๆรออยู่ที่โรงเรียนแล้วนะคะแม่โมวันนี้ไปสายค่ะ เพราะว่าพ่อคูณไปเอาหญ้าที่ สวนสัตว์ก่อนค่ะหมดแล้วไป มามาลูกมา มาโมมามาไปโรงเรียนทางเร็วเร็วเร็ว มาลูกมา อ้าวยังไม่ยอมมารอพ่อคูณบ่ มาลูกมามา มาถอยมาลูกถอยมา ถอยถอยถอย ว่าง่ายว่าง่ายถอยลูกถอยมา ถอยมาพี่ ถอยมา มามามา น้องๆรออยู่โรงเรียนเร็ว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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มามาอีกค่ะ <laughs> มามามา มามาน้องๆรออยู่แล้วลูกเร็วเร็วเร็ว กำลังจะเดินไปแล้วนะคะ อาจจะสั่นไปมากนะคะเพราะว่า เดินทางขลุกขลักนิดหน่อยค่ะ มามามา มาเร็วๆเลยลูก เด็กๆรอแม่โมอยู่นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะนี่เป็นเส้นทางลัดค่ะ จะแวะไปที่บ้านน้องใหม่นะคะ เส้นทางลัดของแม่โมเมค่ะ ถ้าไปตามลาดยางก็จะไกลมากค่ะ ทางโค้ง ไปไป ไปไปเมโม ไปเลย ถึงบ้านน้องใหม่ค่ะก็ประมาณ เมตรว่าจากบ้านโตไปบ้านยาไม่สม ประมาณ200 เมตรได้อยู่เลยเนาะ โอเค ประมาณ100 เมตรค่ะ จากบ้านน้องใหม่ไปบ้าน เมโม่ค่ะนี่ เมโมก็เริ่มเดินอุ้ยอ้ายแล้วนะคะ แต่ถ้าเห็นเด็กๆนี่เร็วจีเลยค่ะ เมโมยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ เพราะว่าพ่อคุณไปเอาหญ้ามาสายค่ะ ก็เลยรีบมาโรงเรียนก่อนนะคะ ดูเขาว่าเขาจะเห็นเด็กๆแล้วเขาจะวิ่ง อย่างไรนะคะ ก็ถึงบ้านบัวบานค่ะ แล้วก็เลี้ยวนะคะ เดินอุ้ยอ้ายเลยนะคะ เห็นเด็กๆแล้วก็ไม่ได้เดินแบบนี้นะคะ <laughs> เดินไปเรื่อยๆค่ะ ดูสิคะเขาได้กลิ่นเด็กๆอยู่ที่บ้านน้องดาวแล้วก็ เริ่มเดินเร็วขึ้นแล้วนะคะ ว่าเขารักเด็กๆมากค่ะ ใกล้จะถึงบ้านน้องดาวแล้วนะคะ ดูสิคะแม่หมูก็เริ่มเดินเร็วขึ้นนะคะ วันนี้แม่โมเมมาสายหน่อยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านค่ะ มาสายหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ดีกว่าไม่มาค่ะ เดี๋ยวเข้าบ้านน้องดาวแล้วนะคะ นี่เป็นเส้นทางลัดนะคะ ถ้าไปตามลาดยางจะไกลกว่านี้นิดนึงค่ะ เพื่อนๆมารอแม่โมเม หมดทุกตัวแล้วค่ะ วันนี้แม่โมเมมาสายค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ สีจันมาต้อนรับแม่โมเมแล้วนะคะ สีจันมาต้อนรับแม่โมเมค่ะ ไปเลยแม่โมเมไปหาเด็กๆเลยนะคะ อ้าวเข้าที่เดิมของเราเลยนะคะแม่โมเม อ้าวนี่ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีฝากป้ายมาให้นะคะ ทานน้ำใจจากคณะ FC ร่วมกับเดอะแก๊งโดยพ่อแม่ควานแม่ อนุบาลค่ะ ที่บ้านดาวเคียงเดือนนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามาติดตามเข้ารับชมช่องพังโมเมนะคะ ที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้พังโมเมด้วยนะคะ1แชร์1ไลค์คือ1กำลังใจของพวกเรานะคะ เขียวก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะก็กลับคำว่าสวัสดีค่ะ